เย็นเยือกเลยครับพี่น้อง
อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้าง หรือหมู่บ้านปิยมิตร 5 ตั้งอยู่บริเวณเขาน้ำค้าง หมู่ที่ 1 ตำบลคลองกวาง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นหมู่บ้านคอมมิวนิสต์ มีการสร้างอุโมงค์ในภูเขาเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและหลบภัย แต่หลังจากการสู้รบกับรัฐบาลเกือบ 40 ปี พรรคคอมมิวนิสต์ก็ได้ประกาศยุติการต่อสู้ และเข้าร่วมเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเมื่อปี พ.ศ. 2530 อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างสร้างจากดินเหนียว เป็นอุโมงค์ที่ใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทย ขุดด้วยกำลังคน ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ปี ภายในแบ่งออกเป็น 3 ช่องทาง ลึก 3 ชั้น มีทางเข้าออก 16 ช่อง ภายในอุโมงค์จะมีบันไดเชื่อมระหว่างชั้น ความยาวคดเคี้ยวขึ้นลงภายในอุโมงค์ประมาณ 1 กิโลเมตร ภายในอุโมงค์แบ่งออกเป็นห้องๆ ยกตัวอย่างเช่น ห้องประชุม จุดฝึกยิงปืน ห้องธุรการ และห้องที่ทำการผู้นำ เป็นต้น